สวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะชาวธาตุลมได้แก่ชาว เมถุนชาวตุลแล้วก็ชาวกุมนะคะทั้ง3ราศีนี้นะคะจะอยู่ในชาวธาตุลมเนาะ เป็นพลังงานรวมนะคะไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้เนาะนกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็เป็นของเดือนพฤษภาคมนะคะปี 2565 นี้นะคะเรามาดูกันนะว่าพลังงานของคุณนะคะชาวธาตุลม พลังงาน ของคุณเป็นอย่างไรบ้างตัวตนของคุณขอหนึ่งใบนะ ขอหนึ่งใบก่อนเช็คพลังงานนะคะ RT High Pinterest ตัวคุณนะคะ ตัวคุณตอนนี้นะคะในเรื่องของความรักนะคุณค่อนข้างที่จะมีเซนส์แรงหรือว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่เปิดเผย เป็นคนในความลับก็ได้นะคะ เรามาดูกันความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะPage of Pentacle นะคะมี Queen of Pentacle นะคะ Justice ค่ะ Five of Swords คือนกว่าคุณได้อยู่กับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้วนะอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือชาวราศีตุลก็ได้นะ และในตอนนี้เหมือนกับว่าคุณต้องการความชัดเจนก็ได้นะเพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ชัดเจนนะ ไม่ชัดเจนนะคะ มือสั่นทำไมคะเนี่ย <laughs> ก็คือเหมือนคุณอยากได้ความชัดเจนแล้วก็เขาอาจจะให้คุณไม่ได้หรือยังไงนะเพราะตอนนี้ความสัมพันธ์เหมือนกับ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะบางทีคุณก็เหมือนอยากจะถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะขึ้น5ดาบนะ คุณคิดคุณแบบอยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตนะคะเหมือนกับเรากำลังอยู่ในช่วงของการทบทวนนะคะว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาอาจจะมีการ แตกต่างกันนะคะมีความแตกต่างกันในด้านของฐานะนะคะทางสังคมหน้าที่การงานการเป็นอยู่นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรชาวราศีตุลก็ได้นะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คุณอยู่ในช่วงของการอยากตัดสินใจนะคะ Justice คือ ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไหมถ้าไม่ชัดเจนเหมือนคุณกำลังคิดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือจะถอยดีนะคะ มีความอยากจะถอดใจแล้วด้วยแล้วก็ เหมือนคุณก็ยังอาจจะยังไม่ได้คุยกับเขาอะค่ะในเรื่องนี้ความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะอยากได้ความยุติธรรมให้กับตัวเองด้วยนะคะ ความรักของคุณนะคะ 5 เหรียญเนาะ มันเหนื่อย มันท้อ มันแท้นะคะ หรือเราจะต้องวิ่งตามอีกคนนึงค่อนข้างเหนื่อยเนาะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่ มีเสน่ห์นะคะ นะ เป็น King of Cup เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีเสน่ห์นะคะ สุภาพอ่อนโยนนะคะ นะ เป็นชาวธาตุน้ำได้ กรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบ ไปไปกลับๆนะคะ ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยบางทีก็มามาหายๆเนาะ นะ คุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาต้องการที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคนก็ไปเจอกับ ความสัมพันธ์ที่ เขาเลี้ยงความสัมพันธ์อยู่อย่างเงี้ยค่ะนะ เป็นไปได้นะ ทีนี้มาดูกันหน่อยนะว่า เขารู้สึกยังไงกับ ชาวธาตุลมคะ 3ถ้วย เขารู้สึกยังไง The Fool เนี่ยดูอยู่ในสถานะของคนคุย ความไม่ชัดเจนนะคะ แต่เขาชอบคุณนะ รู้สึกดีกับคุณนะ ถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอกัน ผ่านออนไลน์หรือว่าความเป็นจริงก็ตามนะ เขาก็มีความสุขนะคะ ที่ได้คุยได้อะไรกับคุณนะคะ นะ แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าตัวเขาเองอะ ถ้าเขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะ นกรู้สึกว่าเขาอาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวของการ เลิกรามา หรือว่าความเจ็บปวดที่เขายัง ไม่สามารถที่จะหลุดออกมาได้นะ 5ถ้วยเขายังอยู่ในความรู้สึกที่ กลัวในเรื่องของความรักหรือว่าเสียใจผิดหวังกับความรักมาแล้วนะ ถามว่ารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้ ขอดูสิคะว่า เขาอยากบอกอะไรคุณคะ King ถือเหรียญ นี่ขึ้นมาละ ไพ่คู่ในสำรับขึ้นมาด้วยนะคะ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles ตัวเขาเองเนี่ย อยากบอกอะไรกับคุณ จริงๆเขามีแรงดึงดูดกับคุณมากๆนะคะ คุณคนนี้ อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ คุณกับเขา นะ Devil Devil คืออะไรคะ ขอขยายหน่อยนะ Devil มาเด็กดาบ เขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าจริงๆเขาก็รักและก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ คุณและเขานะคะ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เข้ากันได้ดีนะ เขาก็รู้ว่าคุณอะ มั่นคงกับเขาจริงจังกับเขาหรือมีความ คลิกกับเขาได้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองอะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเหมือนเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่นะคะกับการที่ เขานะคะ ผ่านอะไรมานะประสบการณ์ความเสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขากำลังเยียวยาตัวเองอยู่ กับคุณนะคะเขาก็อยากที่จะพยายามทำให้ดีที่สุดอะนะ เขากำลังปรับ เปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะหรือว่าให้เขามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะใน เหมือนเขากำลังปรับตัวนะคะแล้วก็เยียวยาตัวเองอยู่ คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญเนี่ยจริงๆเขารู้นะคะว่าคุณและเขาอะ มันใช่อะมันใช่ซึ่งกันและกันนะคะนะ มันใช่สำหรับกันและกันนะขอดูนะคะว่า เขาจะทำยังไงต่อคะ10ถ้วย เขาจะทำยังไงต่อขึ้น10ถ้วยเลยนะ3เหรียญ Queen of Cup ไพ่คู่ขึ้นหลายคู่ค่ะวันนี้นะมีทั้ง King of Cup Queen of Cup นะคะ Judgment หนึ่งไม้นกว่าสุดท้ายสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะเปิดใจให้กับคุณมากกว่านี้นะ เหมือนกับว่าถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่สม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะเขาอาจจะยังยึดติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆสิ่งที่เขาเคยเจอมานะคะทำให้เขา ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์พลังงานของเขาได้แต่ตอนนี้นะคะหลังจากที่เขาเคลียร์หรือว่า ปรับตัวได้แล้วนะคะตอนนี้ถามว่าเขาจะทำยังไงนกมองว่า เขารู้นะคะว่าคุณเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเขาซึ่ง เขาจะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น นะแล้วก็รู้แล้วนะคะว่าควรทำยังไงกับคุณคุณมีคุณค่ากับเขามากที่สุดนะคะ นะซึ่งคุณก็ สมควรที่จะได้รับความชัดเจนนะคะ ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะสิ่งที่นกเห็นนะ Justice ขึ้นมาตรงกับ ไพ่ Queen of Cups นะคะเขารู้แล้วนะคะว่าเขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือ เปิดใจให้กับคุณมากขึ้นมีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้นนะคะ10ถ้วยถึงขั้นแบบคบจริงจังมั่นหมายแต่งงานเลยนะคะคุณคนนี้ ขอดูนะคะ คือถ้าตัวคุณเองอะค่ะมีปัญหากันอยู่เนี่ย นะ ถ้าเขาไม่มีการปรับตัวหรือว่าไม่มีการแบบชัดเจนกับคุณขึ้นมานกรู้สึกว่าเหมือนตัวคุณก็จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะคะ เหมือนจะหมดวิบากกรรมต่อกันไปนะ แต่ในบางคนน่ะเขาอะปรับตัวนะคะ ปรับตัวเพื่อคุณ แล้วก็ เขาอาจจะเคลียร์พลังงานเดิมๆนะคะ ที่เคยติดค้างในใจเขานะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าๆออกไปให้หมด แล้วก็เปิดใจกับคุณมากขึ้นนะ เขาจะไม่ยอมให้คุณ หลุดมือไปนะคะ ขอดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะคะ เดทนะคะ The Chariot เขาจะ move on ได้ คนคนนี้นะ 9 ดาบ 10 ไม้ เขาจะ move on ได้จาก พลังงานเก่าๆ คนเดิมๆของเขานะคะ เขาตัดสินใจแล้วค่ะ ที่จะเดินหน้าต่อกับคุณนะคะ สำหรับคนที่เขาไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ พลังงานของ เก่าๆได้เนี่ย ตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่จะตัดสินใจนะคะ ที่จะออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเขายังดูสับสนในตัวเอง ยังดูแบบ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือ เนี่ย สำหรับกรณีที่ เขาเคลียร์ความรู้สึกของเขาเองได้นะคะ เขาจะ กลับมานะคะ จริงจังกับคุณมากขึ้น ชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะ ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ มีการพยายามมากขึ้นนะคะ ขึ้น10ไม้เนี่ย 7ดาบ 6ไม้ จากความไม่ชัดเจนนะคะ จากความลังเลนะคะ ลังเลใจของเขาเนี่ย ก็จะเป็น6ไม้ คือเขาจะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อยากจะสมหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขึ้น1เหรียญนะ ก็จะเป็นอะไรที่ อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อาจจะเป็นแฟนกันคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ถ้าอยากแนะนำอะไรบ้างคะ The Magician ค่ะ สี่ไม้ The Empress นกรู้สึกว่าคนคนนี้ The Hierophant ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์นะคะ เงียบๆ นิ่งๆ หรือว่าถูกแช่ไว้นะคะ ไม่พัฒนาสักที นะ คนคนนี้เขาจะเคลียร์ตัวเองได้นะ แล้วก็เขาจะพยายามกับคุณมากขึ้นนะคะ ด้วยความที่ เขารู้แล้วนะคะ ว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน มีค่ากับเขามากแค่ไหนนะคะ คุณจะเป็นคนที่เขารักนะคะ และดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยนะคะ นะ เขาจะจริงจังกับคุณนะคะ เขาจะชัดเจนกับคุณนะ หนึ่งเหรียญอาจจะขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ด้วยนะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณรอได้นะ เขาจะเคลียร์พลังงานของเขานะคะ เคลียร์อดีตของเขา หรือถ้าเขายังมีพันธภาระอะไรอยู่กับคนเก่าอยู่นะคะ เขาก็จะจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ มาจริงจังกับเรานะคะ เพราะว่าเขารักเรา เขาก็อยากที่จะให้เกียรติเรานะคะ นะ ก็ประมาณนั้นนะ หนึ่งเหรียญ ถ้าคนเก่านะคะ ไม่ใช่หรือเขาไม่ยอมจัดการปัญหาหรือเคลียร์ตัวเองได้นะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ จริงจัง แล้วก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ แล้วก็ คบกันในระยะยาวได้นะคะนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บาย